สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็มาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของอิหร่านนะคะ บังเอิญว่าคลิปเรียวของเรานะคะ คลิปเรียวเป็นคลิปสั้นนะคะสำหรับวิดีโอนี้คือได้รับยอดแบบทะลุทะลวงเป้ามากเลยนะ เราก็เลยมีวิดีโอยาวมาฝากกันนะคะ น้ำตกกลางทะเลทรายนั่นเองนะ บอกได้เลยว่าเป็น unseen แล้วก็หาชมได้ยากมากนะคะทุกคน เป็น unseen แล้วก็หาชมได้ยากมากนะคะ บอกได้เลย น้ำตกที่นี่นะอยู่ที่จังหวัดเคอร์มอนนะคะ น้ำตกที่มีชื่อว่าเคชิตนะคะ น้ำตกนี้เกิดขึ้นใจกลางทะเลทราย หลายพันปีก่อนมาแล้วคุณนะว้าวว้าวเหมือนนิทานเลยนะจ๊ะ ที่นี่นะคะดูจากภาพบรรยากาศด้านบนที่จับจ้องลงไปอยู่ใจกลางทะเลทราย และเป็นแผ่นดินแยกแผ่นดินไหวเหมือนเกิดรอยแผ่นดินไหวค่ะทุกคน แล้วมันเป็นเป็นรอยแยกออกมาตรงนี้แหละค่ะ มันทำให้มีน้ำตกที่สวยงามแบบนี้นะคะค่ะกว่าจะได้ภาพบรรยากาศนั้นนะคะ เราก็ต้องปีนแล้วก็หาทางลงไปที่น้ำตกนะคะ ค่อนข้างจะยากมากนะคะ ทุกคนที่เห็นที่ฉันปีนขึ้นมาบนหลังคารถนี้นะคะ ไม่ได้ปีนแบบเท่ๆ ไม่ได้ปีนเอามันนะคะ คือพอเวลาเราอยู่ในทะเลทรายนะ มันจะไม่มีเสาให้เราเห็นหลักกิโลให้เราเห็นนะ เพราะที่นี่มันเป็นแผ่นดินแยกแผ่นดินไหว เราก็จะมองไม่เห็นถนน เราเป็นคนปีนแล้วก็บอกทางเขาอีกทีว่าถนนตรงไหนมีแยกมีหลุมนะ เพราะว่ามันไม่มีใครมาช่วยเราได้ตรงนั้นก็คือมันเวิงว้างว่างเปล่าและไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นั่นเอง เราต้องช่วยกันกับคนขับนะคะ ข้างบนก็จะเป็นแบบนี้มองลงไปเป็นแผ่นดินแยกแผ่นดินแบบคล้ายๆกับแบบเป็นแยกๆลงไป แล้วก็ดินเนี่ยข้างบนเนี่ยนะคะค่อนข้างจะลื่นนะคะ แล้วผสมหินปนทรายปนดินนะ ไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่ พวกเราก็สำรวจ เราเดินทางไปถึงที่นี่นะคะ ก็ประมาณเวลาสักบ่ายโมงบ่ายสองนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเรานะคะ ก็ได้ยินแต่เสียงน้ำตก เราก็เห็นแผ่นดินข้างบนแบบนี้นะคะ มันเวิ้งว้างนะคะ แล้วมันกว้างไกลมาก แล้วมันหาทางลงไม่ได้นะคะ ทุกคน ซึ่งเราก็พยายามจอดรถแล้วก็หาทางที่จะลงไปด้านล่างนะคะ หลายชั่วโมงมากจนกระทั่งนะคะค่ำห้าหกโมงเย็นแล้วเราไม่สามารถลงไปได้นะคะ เราก็เลยต้องตั้งแคมป์แล้วก็จอดรถนอนที่นั่นนะคะ แล้วอากาศมันหนาวติดลบมาก ไม่สามารถตั้งแคมป์ได้ ดิฉันจึงได้นอนในรถนะคะ ก็เดี๋ยวตื่นเช้ามาก็เลยต้องมาหาทางลงใหม่ ก็เดินสำรวจนะคะ ตั้งแต่ตีห้า จนถึงขณะประมาณ สิบเอ็ดโมงเที่ยงนะคะ เราก็เจอทางลงนะคะที่นี่นะคะ เพราะที่นี่ไม่มีไกด์ไม่มีป้ายไม่มีอะไรใดๆบอกเลย ลักษณะเนี่ยนะมองด้านบนก็จะเป็น เป็นดินเรียบๆเป็นร่องๆแบบนี้ก็คืออันตรายมากตกลงไปคือแบบ ไม่มีใครมาช่วยได้บอกเลยตรงนี้มันอันตรายมากนะคะ แล้วก็สัญญาณโทรศัพท์ไม่มีไม่มีหน่วยงานอะไรใดๆก็ไม่มีนะคะ เวิ้งว้างกลางทะเลทรายสัญญาณอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์คือไม่มีอะไรเลย เวลาเราไปเราก็ต้อง save ตัวเองสุดๆนะคะ บังเอิญว่าพวกเราก็ เจอทางนะคะ ที่จะเดินลงไปหาน้ำตกแล้วนะคะ เดินลงไปนะคะ บอกได้เลยว่าชันมากลื่นมากต้องใส่ถุงมือ ถุงมือที่เป็นถุงมือยางถุงมือผ้านะคะ เพื่อที่จะ save มือ เพราะว่ามันเป็นหินแล้วมันจะขูดมือแล้วมันจะเจ็บมากแล้วก็อันตรายมากๆนะคะ คนที่ลงไปก่อนก็ถือกล้องดิฉันก็ค่อยๆปีนนะตามๆกันไปมีคุณไปกันสองคนนะคะทุกคน แล้วมองไปข้างบนอีกทีนะคะ ก็จะมีพวกกรุ๊ปทัวร์เหมือนกันที่หาทางลงไม่ได้เหมือนเรา แล้วตะโกนคุยกันก็แบบมึง คุยกันไม่รู้เรื่องค่ะ เพราะว่าดิฉันก็เก่งฟาร์ซีมากนะคะ พูดพูดกันไม่รู้เรื่องนะคะ แล้วตะโกนขึ้นไปเขาก็ไม่ได้ยินอะไรประมาณนี้นะคะ กว่าเราจะหาทางเดินไปเจอน้ำตกได้นะคะ บอกได้เลยว่าทริปนี้มันก็เป็นทริปที่ มันโหดเหมือนกันจ้า ลักษณะน้ำไหลนะคะ จะไหลมา ตามซอกหินที่แตกหรือซอกดินที่แตกนะคะ ระหว่างขอบขอบผนังตรงนี้นะคะ อย่างเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็น พอแผ่นดินไหวนะ พอแผ่นดินไหวแยกออกมาตรงนี้นะคะ ตามชั้นดินข้างล่างหรือชั้นหินข้างล่างจะมีน้ำผุด หรือไหลออกมาตามซอกหินนะคะ โดยธรรมชาตินะคะทุกคน ก็เลยทำให้ตรงนี้กลายเป็นแอ่งน้ำหรือมีน้ำตกนะคะ
ที่นี่นะคะคือน้ำตกเคชิชนะคะอยู่ที่เคอร์มอนนะคะที่นี่เป็นน้ำตกใจกลางทะเลทรายนะคะซึ่งแบบว่าหาได้ยากมากที่มีน้ำตกใจกลางทะเลทรายแบบนี้นะอันนี้เป็นน้ำตกที่แบบดื่มได้นะคะทุกคนแล้วก็มีปลาเยอะมากนะคะ เส้นทางมาค่อนข้างจะ โหดเอาการกันเลยทีเดียวแต่ขอโทษทีที่ถ่ายให้เพื่อนๆชม ทางมาได้ไม่หมดเพราะว่าเรามีโทรศัพท์เครื่องเดียวในการถ่ายทำนะคะ พอเรามีโทรศัพท์เครื่องเดียวในการถ่ายทำ เราก็ต้อง save โทรศัพท์ของเรานะคะเพื่อที่จะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุกับโทรศัพท์ของเรานะคะเพราะว่าช่องเราเป็นช่องเล็กๆแล้วก็ไม่มีอุปกรณ์ช่วยถ่ายใดๆเลยนะมีแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวนะตอนเดินทางนี่มาแบบ โหดสุดๆเลยนะคะแล้วก็หาทางลงยากมากนะคะเพื่อนๆ ที่นี่นะคะค่อนข้างจะแห้งแล้งนะพื้นดินข้างบนนะคะ ข้างบนที่ข้างบนที่เรามองเห็นนั้นก็จะเป็นพื้นถนนที่เราลงมาตรงนี้เป็นรอยแผ่นดินแยกนะคะเป็นแผ่นดินไหวแผ่นดินแตกลงมานะทำให้มีน้ำตกตรงนี้นะคะไหลลงมานะคะดูจากชั้นแผ่นดินข้างบนนั้นมีอายุมากมายกันเลยทีเดียวแต่บอกตรงนี้เลยนะคะว่า มันไม่ค่อยจะแข็งแรงสักเท่าไหร่นะเป็นดินปนทรายแล้วก็ร่วนมากนะคะการเดินทางค่อนข้างลำบากกันเลยทีเดียวนะทุกคน ที่นี่นะก็มีปลาเยอะมากๆนะคะปลาเยอะมากเลยนะคะ ปลาเยอะแยะมากมายแล้วก็ น้ำใสสะอาดสวยงามมากแล้วก็มีความรู้สึกว่า ถึงจะเดินทางลำบากแต่ก็มีความประทับใจมากๆกับที่นี่นะคะ มีความประทับใจมากๆกับที่นี่แล้วเมื่อคืนก็นอนในรถนอนที่นี่ด้วยนะคะ นอนในรถนอนในทะเลทรายเขาบอกว่าทะเลทรายกลางวันร้อนและกลางคืนจะหนาวมาก อันนั้นเป็นเรื่องจริงนะคะเมื่อคืนนี้หนาวโคตรๆเลยบอกเลยนะว่าหนาวมากนะคะทุกคน สรุปแล้วก็คือทริปนี้ number one ค่ะสุดยอดเอาไปเลย ในที่สุดเราก็ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะคำแล้ว นั่น เมื่อยจนเว้าเพี้ยนเว้ายังไป ข้ามเขาร้อยแปดสิบลูกค่ะ นั่นคือบรรยากาศด้านบนค่ะ นี่คือน้ำตกเคชิชนะคะ อันนี้คือแบบน้ำใสจริงๆไม่ได้แต่งภาพเลยเด้อนี่เด้อ ใสดีปลากระไร ตรงนี้ที่มันเป็นอ่างนะเพราะว่ามันมัน น้ำมันไหลลงทุกมือมันก็เลยกอนมันก็เลยกลายเป็นอ่างน้ำตรงนี้นะคะ ไม่ได้ถ่ายตอนมาให้ดู เพราะว่า โอ้ค่อนข้างที่จะแบบว่าลำบากมากนะคะ ค่อนข้างลำบากมากในการมานะ